เอาโอเคนะครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะอยู่นะมาอยู่กันในหน้าช่องค่อยเซ โชว์กันค่าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้นะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องค่อยเจกันด้วยโอเคยูโนเดอร์แซนมาอยู่กันในหน้ามาเฟียกันหน่อยเถอะ เริ่มต้นกันที่สองร้อย จริงๆสี่ร้อยก็ได้นะวัดดวงกันหน่อย มาหล่นกันหน่อยจะมาไหม ไหลต่อไปโลก จะอีกสักนิดก็ไม่ได้นะ เหลือเกิดจริงๆต้องยิงสักนัดแหละ ได้อยู่มีลุ้นนะเนี่ย นึบนับไปก่อน นึบนับไปก่อน หนึ่งหมื่นข้าวซีดหนึ่งหมื่น ไปต่อค่ะลูก จะไม่ล่วงไหนเหรอ ล่วงแหม เธอต้องมาแล้วนะเนี่ย มานั่งก็ติด เหลือจะเชื่อนะ เพราะแบบเวลามันลงเยอะๆแล้วมันแบบ ไปต่อค่ะ ไม่ร่วงจริงๆด้วย มาลองกัน มาลองกันจะมาไหม โอ้โหเหลือจะเชื่อนะขนาดขึ้นเบ็ดพันขนาดนี้ มันยังจะไม่ร่วงให้อีกนะ สุดๆไปเลยอีดอก ลงลงมาค่ะ ตัวเดียวเท่านั้นนะกูบอกเลย scatter ตัวเดียวเท่านั้นนะที่พลิกโลกอะ สภาพ เหลือจะเชื่อนะไม่ลงให้กูนะ เจ็บปวดมากอีดอก หมุนเบ็ดโหดมากเลย มาหน่อยค่ะซีด จะยากอะไรขนาดนี้ อีดอกสองเกมละ วันนี้ดวงน่าจะไม่มากแล้วค่ะ งอพักเถอะ ฮะ ใครชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องไอเจกันด้วยแล้วมาเจอกันในคลิปหน้าว่าจะมากันด้วยเกมไหนจะแตกหรือไม่แตกกิจกรรมจะมาไหมรอชมกันค่ะถ้าแตกก็แจกแน่ ไปแล้วนะคะบายบาย